ทยอยมาเติมให้อีกหนึ่งคันนะครับ เจ้า Honda Civic FC โฉมนี้แล้วก็ล้อแม็กผมมีการลองเปลี่ยนให้อีกหนึ่งลายนะ เป็นตัว บี บี เอส นะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วแบบนี้ ประกบกับยางคัมโฮนะครับ ก็เอ่อเป็นสีดำผมว่าก็มีการตัดกับสีขาวดีเหมือนกันนะ เพื่อนๆชอบไหม อ่ามันเข้ากันดีไหมนะครับ จริงๆแล้วผมเลือกมา สาม ลายนะ คือตัว ที ซี ใช่ไหมครับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เป็นตัว เวล ขอบ สิบแปด เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นลาย บี บี เอส นะครับ ตอนนี้สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับว่าชอบลายไหนนะครับ ส่วนตัวผมว่า บี บี เอส ก็ลงตัวดีนะครับ แล้วก็พอมันเป็นรถสีขาวใช่ไหมก็ดูกันอ่ามันดุขึ้นอ่ะ เออ ดูตัดกันดีนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ คันนี้คือรถอะไรนะครับ คือเจ้า Honda Civic FC อีกแล้วนะ แล้วก็ปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะ รุ่นท็อป หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ มาพร้อมสีขาวมุกด้วยนะครับ นี่ ใครสาย clean ใครสายหรูนะครับ แต่ว่าอยากจะซิ่งต้องคันนี้เลยนะครับ ชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ผมทำให้เนาะกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่ เป็นสไตล์ Type R นะครับ ก็มาพร้อมโลโก้ H แดงแบบนี้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับ อ่ะ ลิ้นหน้าติดตั้งให้ใหม่นะครับ เป็นตัวคาร์บอน Kevlar แท้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ ไฟหน้าเดิมๆดีอยู่แล้ว โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime นะครับ ไฟบอกก็นำจากโรงงานเพราะว่าเป็นตัว อี แอล ใช่ไหมครับ ถัดมานะครับ อ่ะ มือจับนะครับ เป็นโครเมียมจากโรงงาน รุ่นนี้ลืมบอกอย่างหนึ่งคืออ่าเราอยู่ภายนอกรถเนี่ยเราสามารถสั่งสตาร์ทนะครับจากภายนอกก็ยังได้นะครับเผื่อบางทีเนี่ยเรานะครับไปทานข้าวแล้วรถจอดตากแดดใช่ไหมครับ อยากจะให้รถมันเย็นก่อนเข้ารถอะต้องให้เย็นอะสามารถกดสั่งสตาร์ทได้นะครับ เจ๋งมากๆเลย บางคนอาจจะไม่รู้ว่าฟังก์ชันของตัวคันนี้มันมีให้ด้วยนะครับ ดีมากดีมากนะ ก็ลองใช้กันดูแล้วกันเนาะ ด้านหลังสปอยเลอร์หลังติดตั้งให้ใหม่นะครับ นี่พร้อมไฟเบรก แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ทะเบียนสวยๆ เลข สาม ตัวเจ้าของเก่าล็อกมานะครับ หกเจ็ดห้า เขาให้ไปด้วยเลยนะครับอ่าแล้วก็โลโก้ อาร์ เอส แบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์ สอง จุดนะครับ พร้อมกล้องมองหลังก็ถือว่าออปชั่นก็ดีนะครับ ชุดแต่งก็โดนแล้วก็รถก็ดีไซน์สวยงามมากๆนะครับ ยังไม่พอต้นตาลก็แต่งให้ด้วย เออ ผมว่า ฮอนด้าเป็นรถที่ตอบโจทย์มากนะครับ สายซิ่งไม่ควรพลาดเลย ข้างในเป็นอย่างไร โอ้โห คันนี้ใหม่มาก กริบเลย ดูดิเพื่อนๆ เบาะหนังนะครับ สภาพดีๆนะครับ คือแทบไม่มีริ้วรอยนะ คาดกลางคาร์บอน Kevlar แบบนี้นะครับ จอกลาง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ พร้อมกล้องมองหลัง เลขไมล์ก็แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเองนะครับ เป็นไมล์แท้ๆ ไม่มีการกลับ ไม่มีการกอนะครับ พรมเห็นไหมสวยไหมนะครับ เข้ารูป หก ดี นะครับ ดำแดงสวยงามมาก แล้วก็ขาดไม่ได้เลยออปชันนี้ Defi นะครับ หก ตัว โอ้โห จัดเต็มอีกแล้วนะครับ เข็มกวาดสวยๆนะครับ แล้วก็การตัดต่อนะครับ ไม่มีแน่นอนเพราะว่าใช้ระบบ โอ บี ดี นั่นเองนะครับ เสียบแบบง่ายๆเลยนะครับ โอ้โห เจ๋งมากนะ และโครงสร้างเป็นอย่างไรนะครับ คันนี้โครงสร้าง โอ้โห สวยงามอีกแล้วนะครับ ไม่ชนเลยนะครับ บอดี้รอบคันเดิมหมดเลยนะ ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ฝาโปร่งฝาท้ายนะครับ เดิมหมดเลย นี่ให้ดูกันก่อนนะครับ อ่า เห็นไหมนะครับ อ่ะ โครงสร้างนะครับ คานหน้าแบบนี้นะครับ คานกลางซ้ายขวานะครับ แล้วก็เบ้าโช้คนะครับต่างๆ สีเดิมโรงงานนะครับ ฝาโปร่งแท้ๆเนาะ ต้องมีนี่ มอกอยู่ครบแบบนี้นะครับ บาร์โค้ดนะครับต้องอยู่ด้วย แต่ว่าคันนี้นะครับมีการทำความสะอาดเนาะ ก็อาจจะเลือนลางไปบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีการแปะทับพ่นสีแน่นอนนะครับ มาฟังราคาดีกว่า เครื่องลืมพูดเลย เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะ หนึ่งพันแปดร้อย ไอ วี เทค นะครับ ก็บล็อกนี้ดูแลง่าย ไม่จุกจิกนะครับ มาฟังราคาดีกว่านะครับ คันนี้ถึงแม้จะเป็นปี สิบแปด นะครับ แต่ว่าผมขายให้ราคาเดียวกับปี สิบเจ็ด แล้วกันนะ เพราะเสนอขายให้เพียง ห้าแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพื่อนอ่าเอาไปเลยราคาเดียวนะครับ เพราะว่าผมมีเนี่ย FC หลายคันมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยเข้ามานะครับ เพราะว่ารถเนี่ยโอ้โหตอนนี้นะครับบอกเลยว่า FC นะครับต้องการกันมากๆ เพราะว่าแต่งแล้วมันสวยแล้วก็ราคามันถูกไปแล้วนะครับ ประมาณแสนหนึ่งอะจากราคาที่แบบ สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับคุ้มค่ามากที่สำคัญออกรถแค่บาทเดียวด้วยนะครับ จบทุกอย่างเลยแล้วก็ผ่อนส่งทุนได้ถึง เจ็ด ปีต่างหากนะครับ อยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ไหมนะครับ สบายมากผมมีแฟนทุกที่ทั่วประเทศนะ ถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็เหมือนเดิมนะครับ จะส่งให้ฟรีสมเด็จกันนะครับ ที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์อีก หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลไปเลย